จะออกเดินทางไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปดู
ของงาน
งานเพื่อนสนิทของเซน่ากันเนาะซึ่งงานเขาจัดขึ้น
สวยมากค่ะ ไปเลยเลย
I know the present.
เพื่อนในห้องชั้นเรียนเซเลน่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำอีกแล้วเนาะคือว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเพื่อนของเซเลน่าเนาะเขาเกิดวันจันทร์แต่ว่าเขาจัดงาน party วันอาทิตย์ที่ kiama เนาะเป็น party ที่เขาจัดก็จะเป็น party เกี่ยวกับอะไรนะ makeup ของเด็กๆกันเนาะเป็นการแต่งตัวแต่งหน้าให้เด็กๆกันเนาะคือชื่อมันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะเราก็จะพาทุกคนไปดูเขามี party ตอน เที่ยงตรงวันอาทิตย์เนาะ ตอนนี้เราก็ แพ็ค ทำห่อของขวัญอาบน้ำอะไรแล้วเรียบร้อยก็เตรียมตัวกำลังจะออกเดินทางไปค่ะเราจะพาทุกคนไปดูงานของเพื่อนสนิทของเซน่ากันเนาะซึ่งงานเขาจัดขึ้นที่ kiama ไปค่ะออกเดินทางค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึง kiama กันแล้วค่ะมาสายเที่ยง 10 กว่าเรายังเดินอยู่เลยเพราะหาที่จอดรถไม่ได้ที่จอดรถ หาที่จอดรถแบบเยอะยากมาก kiama นี่มาเมื่อไหร่ถ้าใคร มาเสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งยากเนาะนี่ก็คือของขวัญที่เราห่อมาค่ะ ไปค่ะ เดินเร่งหน่อยเพราะว่ามันสายแล้ว ยังเดินอยู่ค่ะเดินอยู่ อยู่ข้างหน้าแล้วเนาะคิดว่าเดี๋ยวมาดูกัน ดูชุดเซน่าใส่มาวันนี้
I need.
เรามาอยู่ตรงเมซีกันแล้ว ตามถนนค่ะ ร้านนี้สีชมพูนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดู เราก็ไม่แน่ใจเนาะอ๋อเย่ไอซิมิละมัม เจอแล้วค่ะสรุปแล้วคือร้านนี้เลยดูเพชรสวยมากค่ะ ไปเลยเลย เลย
I know the present.
เดี๋ยว กิน เด็กๆออกมารับเพื่อนค่ะฝั่งด้านโน้น
They have so many roses.
โอ้เซน่าบอกอยากดูโซดอกกุหลาบสวยมาก เราจะไปหาซื้อกาแฟระหว่างที่เด็กๆอยู่นี่เนาะจะไปกับพวกคุณแม่ๆเขา เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที หลังจากนี้ ถึงแล้วค่ะร้านกาแฟที่เรามาก็จะอยู่ข้างหลังเราตรงนี้เนาะเราเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเราก็เดินมาเล่นเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็กลับไปหาเด็กๆกันแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะกลับไปหาเด็กๆกันแต่คุณแม่ๆที่เราเดินมากับเขาที่มาซื้อกาแฟกินนะเนาะเขาบอกว่า งาน party วันนี้เขามี2ชั่วโมง มันผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงเหลืออีก1ชั่วโมงเขาก็เลยบอกว่าพากันออกมาเดินเล่นข้างนอกก็ถือกาแฟแล้วก็ถือขนมปังคนละถุงเดินออกมา ตรงที่เราเดินมาข้างหน้าตรงนี้เป็นนี่ค่ะ Boat Harbour ที่ Kiama New South Wales เนาะเราไม่เคยลงไปข้างล่างสักทีปกติเวลามาก็ขับรถผ่านมาแล้วก็เห็นเนาะส่วนฝั่งข้างหน้าตรงนี้เขามีไอ้นั่นด้วยนะ seafood market เนาะเนี่ยเราซูมให้ดูนี่เขาก็จะขายพวกอาหารทะเลเราเคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง เนาะนานมาแล้วอะ มาต่อกันที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นทะเล Kiama คลื่นแรงมากวันนี้ โต๊ะเด็กๆค่ะทานกันเสร็จแล้วเขาก็ พาเดินไปข้างในนี้ พาไปดูบริเวณข้างในเป็นยังไงเนาะ บริเวณข้างในก็สวยค่ะทุกคนนี่ หลังจากทานอาหารเสร็จเขาก็จะมีพวกสปาแต่งหน้าแต่งตาโอ้ so pretty. You can go sleep there. Can you show me what you do? เซน่าทำเล็บนี่ค่ะ เขาจะมีอ่างให้ทำเล็บอยู่ตรงนู้น
I think it could potentially be this one.
ออกมาถ่ายรูปข้างนอกกัน เราเก็บไว้ดูนะ นี่ค่ะ เพื่อนในห้องชั้นเรียนเซเลน่า
Love it. Oh, <laughs> Willow, you're not graduating. <laughs>
You happy? You having fun? งาน party birthday ของเพื่อนเซนาก็ได้จบลงแล้วเนาะโชว์โชว์เซนาให้ดูว่าเซนาได้ของอะไร Can you show the person? Beautiful bag ได้กระเป๋าได้น้อยค่ะ ไปแล้วกลับบ้านไปพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งแล้ว หลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนกลับมาที่ Kiama อีกเนาะเพราะว่าเขามีงานตอนกลางคืนเนาะ Kiama Festival เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ Kiama Festival ในตอนเย็นๆค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา5โมงกว่าๆเรามาอยู่กันที่ Kiama แล้วเนาะก็จะค่อนข้างมืดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ที่ออสเตรเลียคือช่วงหน้าหนาวค่ะ มันก็จะมืดเร็วหน่อยเนาะไปค่ะ เราจะพาเข้าไปดูบริเวณภายในงานเนาะซึ่งมันอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นี่เอง ฝั่งขวามือนี่ค่ะ คือมันจะเป็นถนนเนาะ Main Street แล้วเขาก็จะปิดถนนเห็นไหมเป็นป้ายเหลืองๆให้สำหรับคนสามารถเดินเข้ามาในงานนี้ได้งานเขาก็จะจัดอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ตรงกลางถนนตรงนี้เลย ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมี music มีดนตรีเนาะส่วนฝั่งด้านนี้มันคืออะไรอ่ะ คนเยอะเลย อ๋อ เป็นที่ที่เขาเอาไว้ให้สำหรับเด็กเล่นค่ะนี่ เด็กเยอะเลย ของเล่นก็น่ารักน่ารักเนาะที่แบบว่ามันเป็นที่นั่งเรืองแสงอะไรพวกเนี้ยเนาะเซน่าชอบใหญ่เลย โอ้ดูแถวทุกคนแถวยาวมากนี่ เด็กๆกำลังต่อแถวกันเนาะต้องรอต่อแถวนะเห็นไหมคนเยอะมากเพื่อจะเข้าไปยังเครื่องตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย What is that? Is it the color?
Wait, take a picture.
Nothing in there. What's it? ตรงนี้เป็นบริเวณด้านข้างเนาะตรงต่อจากที่ว่าของเด็กเล่นนะเนาะด้านนี้ก็จะเป็นถนนปิด คนก็ยังเดินกันเยอะอยู่เนาะเราก็ไม่รู้ว่ามีกางเต็นท์อยู่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ที่กางเต็นท์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะไม่ใช่ของขายมันเป็น business อะไรพวกนี้เนาะที่เขาเปิดงานที่นี่
See that girl guides.
ก็คือว่า
You want to do Girl Guides now?
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะมีเป็นตลาดเป็น market ที่ไหนมันไม่มีเนาะไม่มีของขายแต่เพียงแต่ว่าบริเวณร้านที่อยู่ด้านข้าง ที่เราเคยพาทุกคนเดินเราไปซื้อขนมมาเนาะเขาจะเปิดตอนกลางคืนให้คนเข้าไปซื้อเนาะซึ่ง นี่ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ปกติเขาจะปิด5 โมงเย็นเนาะวันนี้ก็คือเขาเปิดจนถึงกี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ดูฝั่งด้านนี้คนเยอะเลย น่าจะมีโชว์อยู่ข้างหน้าเราเนาะแต่เรามองไม่เห็น เราย้ายฝั่งมาดูฝั่งด้านนี้ ก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามีโชว์อะไรตรงนี้
Okay, together, together. Ow! All right, good. Okay, please put the head in the middle, Luke. The head in the middle. Okay, perfect. Okay, excellent. All right. Oh, that was so good, Craig. So good. Back. Oh, it's a boy. Okay. Beautiful. Please go absolutely crazy for these heroes from Kakadu. So good.
And chocolate big shake or milkshake?
สั่งกันเสร็จเรียบร้อยก็ยืนรอค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากกินไอศครีมตอนเวลานี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงเองเราจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น snow เนาะ Snow of July เราจะมาต่อแถวเนาะคนรอต่อแถวเยอะเลย
There. Say, Lily.
That's it. All right. Come on then. We've got to go back. This way.
Hang on, kids.
เซน่าก็ได้หญิงลิลลี่ออกมาแล้วดูออกมาก็จะเป็นประมาณนี้Show me your head แซ่โอเซน่า
Take a picture.
ดูหันหลังหันหลังหันหลังว้าวอ๋อเป็นปลาวาฬค่ะปลาวาฬจะมีคนแบบว่าคอยขยับตัวมันตัวปลาวาฬอยู่ข้างล่างเนาะ